ข้อดีของการไม่ใช้สารเคมี คลิปนี้จะพาเพื่อนมาตัดรังมิ้มที่สวนของเรานะครับ มาเจอของดีนะครับเพื่อนๆรังมิ้มครับดูครับรังใหญ่นะครับ อันนี้อยู่ที่รั้วสวนเรานะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดมิ้มนะครับพาเพื่อนมาดูนะดูวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ พามาดูอุปกรณ์นะครับ ดูครับดูเซียนเรานะแม่บ้านของเราเองนะครับนะจะจะมาตัดนะครับ มาตัดรังมิมนะครับ ก็มีถุงมือนะครับ มีหมวกกันแมลงครับ แล้วก็มีครีมตัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแม่บ้านเลยครับ ว่าจะทำยังไงนะ อ่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้กรรไกรเพื่อนๆตัดกิ่งนะครับ ตัดออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะอยู่ห่างๆนะครับ เพราะว่าแม่บ้านเขามีชุดป้องกันนะดูครับออกมาแล้วนะเพื่อนๆดูดิอุ้ย อุ้ยผมถอยก่อนนะ อันตรายครับ ผมถอยก่อนนะเพื่อนอุ้ย อุ้ย ถอยไปก่อนนะยังไม่โดนครับยังไม่โดนว่าจะโดนสักเม็ด แม่บ้านของเราก็ชิลเกินนะครับ ตัดออกมาได้แบบง่ายดายเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาชิมกันนะครับว่ารังมิ้มธรรมชาติรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆก็รสชาติหวานอร่อยนะครับปลอดสารพิษสบายใจหายห่วงคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ